แคร์กันน้อยลงทำสามสิ่งนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นจิตวิทยาความรักค่ะ ซึ่งอาจารย์เปิ้ลเอามาปลดล็อกความรักของคนที่อาจจะอยู่ด้วยกันแล้ว เป็นแฟนกันแล้วนะคะหรือไม่ก็ยังไม่รู้ว่าคบกันแบบไหนนะคะตรงนี้ก็ลองไปดูนะคะว่าคู่ของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะ เวลาที่ใครสักคนหนึ่งนะสนใจเราน้อยลงนะคะแคร์เราน้อยลงอาจจะเป็นไปได้ว่าเอ่อเขาอาจจะติดเรื่องงาน หรือว่าเขามีความสนใจอย่างอื่นมากกว่า หรือว่าง่ายๆก็คือเราอาจจะถูกมองว่าเป็นของตาย เพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณต้องการรักษาความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเขาแต่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความสุขของเราเองนะคะอันดับแรกข้อที่หนึ่งค่ะคิดบวกก่อนยิ่งคนไหนที่แต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันแล้วนะคะเขาใส่ใจน้อยลงแคร์เราน้อยลงเนี่ยบางทีผู้หญิงคิดมากนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเคยเหมือนเดิมแล้วไม่เหมือนเดิมเนี่ยคืออาจารย์ก็จะต้องบอกไว้ก่อนว่าจุดเริ่มต้นที่เราคบกันนะคะก็คือมันจะมีการใส่ใจระดับหนึ่งแต่เมื่ออยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยความที่อยู่ด้วยกันเนี่ยจะทำให้สิ่งต่างๆลดน้อยลงถ้าตั้งแต่ตอนจีบกันน่ะถ้าเห็นว่าเป็นคนไม่เอาใจตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยคุณอย่าได้คาดหวังนะคะว่าแต่งงานหรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเขาจะเอาใจคุณเพิ่มมากขึ้นมันจะยิ่งน้อยลงค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูตั้งแต่แรกว่าพฤติกรรมเนี่ยคือใส่ใจอยู่แล้วแล้วลดน้อยลงในระดับที่คุณรับได้ไหมถ้ารับได้ก็ไปต่อค่ะแต่ถ้ารับไม่ได้เนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าเขาเห็นคุณเป็นของตายหรือไม่คุณก็อาจจะจี้เขามากเกินไปคุณอาจจะไม่มีอะไรที่น่าสนใจมากเกินไปเช่นเหมือนกับว่าอยู่ด้วยแล้วเนี่ยไม่ตื่นตัวไม่ตื่นเต้นนะคะมันไม่ใช่ว่าคุณผิดแต่ว่าคุณเองก็ต้องมีความสุขกับชีวิตตัวเองเหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งยังไงซะคิดบวกไว้ก่อนค่ะคิดบวกไว้ก่อนว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีแฟนรักเราเรารักแฟนนะคะแล้วก็เรามีความสัมพันธ์ที่โรแมนติกคือพยายามจินตนาการไปก่อนเพราะว่าการจินตนาการเชิงบวกเนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพความสำเร็จในชีวิตคู่ซ้ำๆจนในที่สุดเนี่ยเราไม่มีจินตนาการด้านลบเวลาที่บอกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่แคร์เราไม่รักเราอารมณ์ผู้หญิงบางคนนะจะนอยจะเศร้าเปิดเพลงเศร้าเล่าเรื่องราวกับเพื่อนแน่นอนว่ายิ่งทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยสั้นลงนะคะหรือไม่ถึงขนาดที่ว่าไปต่อไม่ได้หรือว่าอยู่ด้วยกันได้ก็ไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นต้องคิดบวกนะคะจินตนาการเชิงบวกไว้ก่อนว่าเรารักกันเรามีความรักโรแมนติกนะคะแฟนฉันต้องเซอร์ไพรส์แน่เลยนะคะหรือว่าจินตนาการเชิงบวกไว้ก่อนเพื่อเยียวยาหัวใจเราและทำให้ความสัมพันธ์เราไปรอดนั่นเองค่ะต่อมาอันดับที่สองในเมื่อเขาไม่ใส่ใจแล้วก็เป็นไปได้ไหมว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยตื่นตัวนะคะโดยธรรมชาติแล้วนะคนเราเนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะจะมีคนใดคนหนึ่งก๊อปปี้คนหนึ่งโดยอัตโนมัติทีนี้คนจะตามใครคนจะตามคนที่มีพลังงานสูงคนจะตามคนที่มีพลังงานด้านดีคุณย้ายมาที่โฟกัสตัวเองก่อนค่ะคุณมาเติม passion ตัวเองก่อนเช่นมี passion ที่ว่าฉันหาเงินเก่งมี passion ที่ว่าฉันแข็งแรงร่างกายสดใสสวยมี passion ที่ว่าฉันเป็น working woman นะฉันเป็นผู้ชายเก่งนะฉันเป็นผู้ชายเท่นะคือคุณต้องใส่ energy ทั้งหมดนะว่าตัวคุณเป็นของเลอค่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะคือเอาเวลาทั้งหมดที่มัวไปคิดเครียดเรื่องเขาเนี่ยมาเรียนภาษาเพิ่มมาลงคอร์สเรียนมาอ่านหนังสือไปออกกำลังกายมาค้นหาความสุขของตัวเองตัดผมทรงใหม่ทำตัวตื่นตัวมีพลังงานตลอดเป็นคนรักตัวเอง เพราะฉะนั้นพลังที่เหลือเนี่ย แทนที่เราจะไปโฟกัสเขาย้ายค่ะย้ายมาสนใจตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่ขาดตกบกพร่องนะเคยมีน้ำใจไงเขาก็มีต่อไปไม่ได้หมางเมินเพราะว่าประชดหรือว่าต้องการที่จะเรียกร้องความสนใจแต่ว่าเราก็ทำปกติแต่เราพุ่งพลังมาที่ตัวเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ฉันเก่งฉันหาเงินเก่งฉันสวยฉันเลิศฉันมีโลกของฉันไปกินข้าวกับเพื่อนบ้างไปกินไอติมกับเพื่อนบ้างมีนัดไปเที่ยวป่ากับเพื่อนบ้างเหมือนมีตารางชีวิตที่เป็นของเราเองที่ค่อนข้างตื่นตัวทีนี้แฟนคุณจะเริ่มบอกเอ้ยทำไมแต่งตัวสวยอะ ไปกี่วันไปไหนทำอะไรแล้วก็อย่ารายงานทั้งหมดให้เขาถามคุณมีคนถามอาจารย์เปิ้ลมาทาง inbox ว่าแฟนเนี่ยกับเราเนี่ยคุณผู้ชายเขียนมาถามนะคืออยู่ไกลกันอยู่คนละประเทศหรือว่าอยู่คนละจังหวัดเนี่ยเราต้องรายงานเขาตลอดเวลาไหมเขาจะเบื่อไหมอาจารย์เปิ้ลบอกว่าไม่ค่ะไม่ต้องรายงานตลอดเวลาเว้นไว้ให้เขาถามบ้างว่าตอนนี้ตอนนี้ทำอะไรจะได้มีเรื่องคุยกันทำให้ไม่เบื่อกันเอาเรื่องตลกมาเล่ากันบ้างแบบเนี้ยอย่ารายงานทุกเรื่องเพราะมันจะทำให้ไม่มีเรื่องคุยกันนั่นเองนะเพราะฉะนั้นข้อที่สองโฟกัสตัวเองค่ะสุดท้ายข้อที่สามอันนี้ไฮไลท์เลยนะคุณต้องเป็นคนที่สดใสและมีความสุขสุดๆคุณอย่ามาอ้างว่าคุณทำอาชีพนี้อายุเท่านี้ต้นทุนน้อยต้นทุนต่ำประสบการณ์อะไรบ้าบอก็แตกตั้งแต่อดีตไม่เกี่ยวเกี่ยวกับว่าคุณเป็นคนสดใสหรือเปล่าเป็นได้เป็นคิดได้คิดนะคะเชื่อได้เชื่ออินได้อินฉันเป็นคนสดใส ฉันเป็นคนสดใสฉันเป็นคนแจ่มใสเชื่อไหมว่าไอ้คนที่มีพลังงานบวกยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นคนสดใสเนี่ยมันดึงดูดทั้งเพศเดียวกันทั้งเพศตรงข้ามเข้ามารายล้อมรอบตัวคุณนะคุณจะเป็นที่รักของทุกคนแบบอัตโนมัติเลยค่ะและเมื่อเขาไม่แคร์ไม่สนใจคุณทำตามสามขั้นตอนนี้นะรับรองว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนถ้าคุณลองทำแล้วมันยังเฉยชาเต็มที่ถามตัวเองว่ารับได้ไหมถ้ารับไม่ได้ก็เปลี่ยนคนแค่นั้นเองไม่มีอะไรยากอย่าไปทนทุกข์ทรมานกับการที่จะให้คนคนนึงมาทำอะไรตามใจเราทุกอย่างไม่งั้นจะเป็นปัญหาโลกแตกสุดๆไปเลยนะคะใครชอบแชร์แท็กเพื่อนกดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปทิตาค่ะอาจารย์เปิ้ลอวยพรขอให้ทุกคนโชคดีในความรักรักแท้มีจริงคุณคู่ควรกับความ